วันนี้ได้เวลาเก็บไข่น้องไก่กันอีกแล้วค่ะ เจ้าปลาทูก็มาป่วนเลยนะคะ ฝนหยุดตกน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นกันแล้วค่ะ กินอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เดินเล่นกันอย่างสบายใจเลยน้องมดนะคะ
ส่วน
ก็จะมาเก็บไข่น้องไก่ลงเรือนแรกกันเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าขาประจำนะคะ
ค่ะ
ก็สั่งไข่น้องมดอีกแล้วไข่ที่ได้นะคะ
ไข่
สดๆวันต่อวันเลยค่ะพี่ๆน้องๆบอกว่าชอบเวลาตอนน้องมดเก็บไข่ไก่มากๆตัวน้องมดเองนะคะ
ค่ะ ส่วน
ก็ชอบมากเลยค่ะ ไข่น้องไก่สะอาด เก็บเสร็จลงเรือนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะพาไปเก็บอีกโรงเรือนหนึ่งเลยค่ะ น้องมดจะบอกว่าไข่แต่ละตัวนะคะ ไข่ช่วงเวลาไม่เหมือนกันเลย บางตัวก็ไข่แต่เช้าเลยค่ะ
ค่ะ
บางตัวก็ไข่ช่วงเที่ยงๆสายๆ และน้องมดเห็นบางตัวนะคะ ช่วงเย็นก็ไข่ค่ะ น้องไก่นะคะ1ตัวก็จะไข่1ฟองต่อ1วัน ไข่ที่เก็บมาได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมดจะไปเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จัดเรียงใส่แผงให้ลูกค้ากันเลยค่ะ เปลือกไข่น้องไก่สีสวยค่ะ แล้วก็ฟองเท่าๆกันเกือบหมดเลย วันนี้ลูกค้าขาประจำนะคะ
เลย
ก็ทำกันสั่งทั้งหมด5แผงระหว่างที่เช็ดไข่อยู่นะคะ
แล้ว
ตกใจเลยค่ะ เจ้าปลาทูกระโดดขึ้นมาซนจริง
มา
ๆ เลยนะคะ ตัวแค่นี้ช่วงนี้นะคะ บรรยากาศก็เริ่มดีแล้วค่ะทางจังหวัดพี่ๆเริ่มหนาวกันยังคะทางนี้ยังเลยปกติปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือหนาวแล้วที่นี่ก็คือฝนยังตกอยู่เลยค่ะเช็ดไข่จัดใส่แผงเสร็จยกขึ้นรถนะคะ
แต่ ค่ะ
แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้ากันเลยค่ะ ที่นี่นะคะ
ค่ะ
สั่งทีก็ 4-5 แผงขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไป
อุดหนุนน้องมดตลอดเลย แล้วก็เจอเจ้าแมวตัวนี้อ้อนเก่งมากๆมาถึงบ้านแล้วค่ะ
กลับ
ก่อนจะอาบน้ำนะคะน้องมดก็ต้องทำการ cleansing หน้าก่อนนี่เลยค่ะ
เลย
cleansing ที่น้องมดใช้เป็นประจำนั้นก็คือ cleansing Beyond ค่ะจะหมดอีกแล้วน้องมดจะบอก
แล้ว
cleansing Beyond ตัวนี้นะคะ เช็ดเครื่องสำอางออกอย่างหมดจดใช้หมดไปหลายขวดมากๆค่ะ
ใช้
ตอนนี้นะคะน้องมดต้องทำการสั่งเพิ่มอีกแล้วเช็ดไปสะอาดมากๆเลยค่ะ
เช็ด
เผยหน้าเรียบเนียนชุ่มชื้น cleansing หน้าก็สำคัญมากๆเลยนะคะ
กัน
เพราะแต่ละวันเราแต่งหน้าเจอมลภาวะต่างๆ
เจอ
เข้าไปอุดตันในรูขุมขนนะคะ ก่อให้เกิดดังนั้นก่อนจะอาบน้ำหรือว่าล้างหน้านะคะ
สิว
ก็ต้องทำการ cleansing หน้าให้สะอาดหมดจดก่อนเลยเช็ดเสร็จนะคะ
ค่ะ
หน้าใสมากเลยค่ะ แล้วก็ชุ่มชื้นไม่แสบหมดแล้วเดี๋ยวน้องมดไปตามเพิ่มก่อนนะคะ
ตา